ลูกอ้อย ลูกลูกสาวผู้ไทยมาแล้วแม่ครูจะบอก สาวผู้ไทยซับเพิงซับเพิงแกจะพูดอย่างนี้แหละ เออไม่ต้องไปแล้วพี่ถา <laughs> คุยกันก่อนเดี๋ยวพี่อ้อยก็จะลงแล้วล่ะ เพราะว่า เพราะเวลาไปไปบ้านแม่ครูอ่ะแม่ครูจะชอบพูดว่าเอ้ยสาวผู้ไทยเพอร์มีฮาวเพอร์มีฮาวมาแล้วเพอร์มีฮาว เออก็ก็ก็ดีใจนะเวลาเวลาไปบ้านแม่ครูอ่ะแม่ครูใจดีนะ แม่ครูจะใจดีมาก ลูกครูอ้อยลูกครูอ้อยเก็บแม่ครูก็จะชอบพูดแบบนี้เนาะไปไปไปทำคลิปจะได้พักผ่อน <laughs> อย่าเพิ่งไปน้องถาเดี๋ยวคุยกับพี่อ้อยก่อนเนี่ยแป๊บแป๊บพี่อ้อยก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะ เดี๋ยวคุยกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะลงแล้ว พี่อ้อยจะชอบมากเวลาเวลาไปบ้านแม่ครูอะ แล้วแม่ครูก็จะทำอะไรด้วยเนี่ยซับเพิงซับเพิงหมายถึงอย่างอ๋อซับเพิงก็ไปแปลว่าสวยมากไงเพื่อนมันจะเป็นภาษาภูไทยนะเพื่อน ซับเพิงซับเพิงแปลแปลว่าสวยมาก เป็นภาษาภูไทยนะคะ ไปไปไปทำคลิปพนะ <laughs> อนัตตาบอกว่าให้ให้น้องถาไปทำคลิปใช่ซับเพิงจะแปลว่าสวยมากนะคะเป็นภาษาภูไทยภาษาภูไทย ซับเพิงซับเพิง คำนี้แม่ครูกับแม่อุ่นไอรักจะชอบพูดมากแม่อุ่นไอรักจะบอกว่าสะลูกลูกสาวลูกสาวเพอร์มีฮาวลูกสาวเพอร์มีฮาวมาแล้วมาแล้วแม่แม่สูงวัยนะแม่สูงวัยแม่สวยจะพูดแบบนี้แหละ ผมก็อยู่นั่นแหละเจ็ดเดือนแต่ตอนนี้ผ่านแล้วไม่ค่อยได้ไปอ๋อใช่ไหมอ๋ออนัตตาก็ไปอยู่ไปอยู่บ้านแม่ครูใช่ไหม เออนั่นแหละ ค่อยก็เข้าไปบ้านแม่ครูเหมือนกันแม่แม่ครูจะแม่ครูจะพูดเพราะมาก แม่ครูอ่ะแม่ครูทำสวนด้วยนะทำสวนแล้วก็ปลูกดอกไม้ เวเวลาแม่ครูขึ้นไลฟ์ค่อยก็จะไปส่งกำลังใจให้แม่ครูประจำเลย แม่ครูก็จะบอกว่ามาแล้วลูกสาวลูกสาวเพิ่มมีฮาวมาแล้วซับเพิงซับเพิงแม่ครูจะว่าอย่างนี้แหละ ชอบมากเลย เพื่อนก็ซับเพิงน้องถาก็ซับ <laughs> ซับเพิงซับเพิงวะนะซับเพิงซับเพิงแบบนี้เพื่อนเขียนแบบนี้ซับเพิงเดี๋ยวเราจะเราจะพิมพ์ให้ดูนะ ซับเพิงซับเพิงจะเป็นซับเพิงแบบนี้ อันนั้นมันสับเพิงนะนะไม่ใช่ซับเพิงแล้วนะ <laughs> แม่ครูเสียงแก่เพราะเสียงแก่เพราะอ่านก่อนใช่ใช่แม่ครูแกจะเสียงเพราะมาก เวลาแกอ่านก่อนแกจะอ่านเพราะมากเลย ซับเพิงซับเพิงนะคะซับเพิงหมายถึง ซับเพิงก็คือสวยมากนะคะหมายถึงสสวยมากความหมายก็คือแปลว่าสวยงามมาก ซับเพิง คำว่าเพอร์มีฮาวเพอร์มีฮาวก็คืองามเหมือนกันนะคะ ซับเพิงก็คือสวยงามนะคะสวยงามเพอร์มีฮาวก็คือไม่มีใครบ่มีไผทอเด้อเพอร์มีฮาวนะคำว่าเพอร์มีฮาวก็คือไม่มีใครเท่าไม่มีไผทอ ซับเพิงคือสวยงามนะคะสวยมากนะคะสวยมาก ใช่ใช่แม่ครูแกจะอ่านกลอนเพราะมากเลย จะอ่านกลอนเวลาอ่าน แล้วแล้วแม่อุ่นไอรักก็จะแต่งกลอนเก่งมากนะคะ แม่อุ่นไอรักนี่จะแต่งกลอนมาก เออ แต่งกลอนได้เพราะมาก อันนี้คือซับเพิงนะคะ ซับเพิงแปลว่าสวยงามนะคะ เป็นภาษาภูไทยนะคะ ใช่เพื่อนใช่ซับเพิง อันนี้เป็นเป็นภาษา บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าหมายหมายถึงอะไร ถ้าบอกว่าซับเพิงซับเพิงก็คือสวยสวยมาก สาวผู้ไทยคนสวยเด้อผู้ไทยคนสวยนะคะ สวยสวย ถ้าถ้าบ้านเราถ้าเรียกว่าคนสวยจะใช้คำว่าสวยสวยเป็นภาษาผู้ไทยดิสวย คนสวยไหม คนสวยคนสวย ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะบอกว่าสวยสวยคนสวยนะ แต่ถ้าบ้านถ้าภาษาผู้ไทยบ้านเฮาสิว่าสวย คนสวยนั่นคันว่าอันดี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 ใจดีใจดีใจก็สิว่าดีเจอแม่เพื่อน ดีเจอหลายแม่นี่แม่ดีเจอหลาย ไปตะเลอมาจั่งซี้แหมกินข้าวกับเผอแบบนี้แหมพี่อ้อยยังไม่ลงไลฟ์อีกเลย <laughs> เดี๋ยวเจ๊น้อยพี่อ้อยก็จะลงแล้วล่ะน้องมาร์ทกำลังคุยกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็จะลงแล้วล่ะ พอดีติดพันคุยกันติดพัน <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ อีกอีกห้านาทีอีกห้านาทีขอตัวลงไลฟ์นะคะ อีกห้านาทีห้านาทีเพื่อนก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบเจอหลาย ๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเว้าภาษาผู้ไทยให้ฟังเด้อบัดทีนี้น่ะ เอาก่อนสิลงไลฟ์ก็สิเว้าภาษาผู้ไทยให้ฟังเด้อบัดทีนี้ สาวผู้ไทยมาเด้อมื้อนี้มื้อนี้ สาวผู้ไทยก็มาเด้อพี่น้อง ขอบเจอหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบเจอทุกคน